กปาจันโนปนรโส ยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพเพติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆาภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง พุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสี สหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิกนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโอติจยสวาสตวาสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ
ใครจะจองก็ยกมือขึ้นได้นะคะ คุณพี่หอมไกลค่ะ1ชุด99ยูโรค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ ค่ะ การทำบุญตรงนี้แจ้งให้ทุกท่านทราบ เราจะได้มีบริวารบุญร่วมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่พามเข้ามาหมดแล้วใช่ไหมคะ คุณวันพันดูข้างนอกหน่อยแม่พามเข้ามาหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะ ขอเสียงคนที่ยังไม่มาด้วยค่ะ พร้อมแล้วจ้าค่ะหลวงพ่อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวนำอิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานันจะ กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งสิ่งของ อันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร และผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย กับทั้งเหล่าเทพยดา ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชนะตุอายังปัตมภาโค เทรัสสะปาปุนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันติเตสังภิกขุนังปริปุญจตา
สาธุพันเต กราบพร้อมกัน3 ครั้งเตรียม พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ
Bitte essen, guten Appetit. Ess mal gleich.
อนุโมทนาบุญค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ บังสกุลจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบางสกุล กับบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุผู้ทรงศีล ขอพระภิกษุผู้ทรงศีล จงโปรดรับ ซึ่งผ้าบังสุกุล กับบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุแถวข้างหน้าลุกก่อนเลยค่ะ พี่วิเชิญเลยค่ะ ข้างหน้าค่ะหลวงตาเลยจ้ะไปนั่งตามระเบียบก่อนเนาะ ขอไปเป็นทีละแถวค่ะ ขอแถวข้างหน้าลุกเลยจ้า เดี๋ยวไปนั่งก่อนนะจ๊ะ นั่งก่อน แล้วก็ถวายพร้อมกัน ค่ะ เอาแถวที่สองต่อมาเลยค่ะ สาธุ ค่ะ วางแบบหนูวางน่ะ เอาถอยออก ถอยออกมานั่งประจำที่เดิม ค่ะ มานั่งประจำที่เดิมค่ะ อ้าว สายพินลุกเลยค่ะ ไปที่หลวงตาเลยจ้ะ สายพินลุกไปที่หลวงตาเลย ค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะ ไปทางนี้ ไปนี่เลยค่ะ แล้วก็นู่นเลยเรียงไปนู่นเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอพร้อมกัน เข้าไปเลยจ้า เข้าไปเลย เข้าไปเลย ไม่จำเป็นว่าต้องตรงพระนะคะ เพราะเราโยงผ้าไว้แล้ว อ้าว พร้อมกันนะจ๊ะ สาธุดังๆพร้อมกัน สาธุ วางผ้าลง ค่ะ เอาพนมมือไว้ตรงนั้นแหละค่ะ พนมมือไว้
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
สาธุ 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 นะคะ สาธุ
หลวงพ่อถวายแสนให้ห้องได้ร้อยล้านหนึ่งบ่
1 ล้านยูโรเลยค่ะ สาธุ
สา
ใครอยากรู้ว่าหลวงพ่อมีความสุข ให้ดูตอนหลวงพ่อถวาย ค่ะ เดี๋ยวพูดก็จะร้องไห้ <laughs> เห็นแล้วมีความสุขไหม มีความสุขค่ะงั้น ปีหน้าสวดอย่างนี้ถวายหลวงพ่ออีกไหมหรือจะเอาสวดทุกอาทิตย์ <laughs> เพราะว่าจะได้ปัจจัยถวายพระคุณเจ้าทุกๆอาทิตย์ <laughs> ค่ะ สาธุ สาธุ
ล่ะเฮามีรุ่นเฮามีรุ่นเหลือ เอาเตรียมเด้อ
สาธุ เดี๋ยวหลวงพ่อพิจารณาแล้วเราจะเอาต้นพร้อมกับดอกกลับคืนเจ้าค่ะ สาธุอายกต้นกลับมาพร้อมกับดอกไว้ที่โต๊ะ ค่ะ
โกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังโสอัตรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหัสสะเมหิยาติปิโสอัตรันโตสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสสะเมหิยาติปิเตอัตรันตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหสะเมหิยาติปิ อายัญจะโคทังขินาทินนาส งฆังมิสุปฏิทิตาเทกรัตตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเมตานะปูชาจักตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนมโนปฏินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รัตนตเยปมาเทนะ ภาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะ ภาว รัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนพันเต พระรัตนตเยปมาเทนะ ทวาร
เดี๋ยวแม่ชีที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนั่งเรียงตามนี้เลยค่ะ นั่งเรียงเลยนะคะ ค่ะ มานั่งข้างหน้าเลยจ้ะ นั่งข้างหน้าได้เลย ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็เอาพลาสติก
เอาพลาสติกมาเลยค่ะ เอาพลาสติกมาเลยค่ะ เพื่อความเรียบร้อย ตอนนี้ใครว่างเตรียมผ้าพลาสติกมาเลยค่ะ ค่ะ
สามารถสร้างอริยบุคคลให้ได้ เนี่ยสำคัญ คำพูดนี้ทำให้คนตกนรกได้ พูดแค่แป๊บเดียวเนี่ยตกนรกอยู่ ยังไม่ตายก็ตกนรกอยู่ในใจคนเดียวนั่นแหละ บางที ทำให้ผู้คนนั้นตกนรกได้ แค่พูดคำไม่ดี คำหยาบออกไป หรือด่าทอออกไป ตกนรกเป็นฟืนเป็นไฟ น้ำตาตกน้ำ เห็นอยู่ บางคนไม่ตกใน ตกนอกเลย โอ้ย เจอคำพูด คำพูด เป็นสิ่งที่ต้องระวังคำพูด คำพูดนี้ ทำให้คนตายได้ คำพูดนี้ ทำให้คนเป็นก็ได้ คนกำลังจะตายทำให้คนเป็นก็ได้ คนกำลังจะฆ่าตัวตาย ได้ฟังคำพูด กลับไม่ตายก็ได้ คนที่เป็นอยู่ดีๆ ไม่อยากจะเป็นอะไร โดนคำพูดที่ไม่ดีเสียดแทง อยากจะฆ่าตัวตายก็ได้ นั่น มันเหมือนหอก มันเหมือนดาบ มันเหมือนมีด เหมือนกับลม ผ่านพัดเรามาทางซ้ายออกทางขวา ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ไม่มีอะไรนั่นก็คือเพ้อเจ้อ คำพูดนี้อันว่าเพ้อเจ้อก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดเช่นกัน นี่คือวจีกรรม4ประการที่เป็นอกุศล มันเป็นธรรมกลางๆนะ มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใครจะมีจะเกิดขึ้น จะกระทำมันก็เข้ากรรมตัวนี้อยู่นั่นเอง แล้วก็กรรม มโนกรรมอีก3ประการ